สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะมื้อนี้พี่อิ๋วได้หญ้า คุณย่าเป็นคนเกี่ยวนะคะพี่อิ๋วบ่ได้เกี่ยวเองวันนี้จะไปหายคอผงวุ้นกับ ขวัญข้าว เดี๋ยวนั่งเป็นจังใดปฏิกิริยาแบบใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้า ดูดูขวัญข้าวนางมาต้อนรับ ล้อยาเรียบร้อยแล้ว ขวัญข้าว กินหญ้าไหมเนี่ย กินเปล่า ถ้ากินให้ร้องหนึ่งที กินเปล่า ผงวุ้นกินไหม ดูดูดูนะ แกล้งนางก่อน เขาแกล้งนางก่อนนะคะ แกล้งแม่กับลูกคู่นี้ก่อน เดี๋ยวสิบ่เอาหญ้าไปให้เธอกินเธอสิเฮ็ดแบบใด ผงวุ้น <laughs> เดินหนีค่ะ เออ ไปถ่ายอยู่ห้างหญ้าเลยจ้า สิได้กินบ่ล่ะมื้อนี้น่ะ ฮะ โอ้ยโอ้ย เอาตอนนี้ตนพี่น้องค่ะ ให้แล้วให้แล้ว เอาไปให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอหยาดเอาหยาเอ้ย ขโมยกินได้ไง นิสัยไม่ดีหยุดก่อน แม่ผงวุ้นแอบขโมยกิน ว่าท่านจะไปหายอยู่ไหม อ้าวเดี๋ยวเหอะ มื้อนี้ได้หญ้าธรรมชาตินะคะ กินเยอะๆนะจ๊ะ โอ้ กินทั้งสี่ท่านบัดนี้ กินดีบักคักหนึ่งจ้า มันข้าว ทำไมหันหน้านี้อะลูก ตาเอ น่ารักจังเลย อยู่นี่แล้วค่ะแม่
เอาละค่ะมื้อนี้พี่อิ๋วก็พามาเบิ่งประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel และก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปน่ารักน่ารักของงัวพี่อิ๋วนำนะคะ บ๊ายบาย